โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้กลับมาที่ Resident อีกแล้วนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ นี่ ทุกคนสงสัยไหมว่า เอ้ยดุกเป็นอะไรวะประเด็นคือผมลองมาปลดล็อก
If it's just looking, window shop away.
อาวุธแล้วก็ เนี่ย ลองมาซื้อของดุกไปหมดแล้ว แล้วคราวเนี้ยมันทำให้เกิดความสงสัยเล็กๆว่า
Thank you for your patronage.
เฮ้ย damage ในแต่อาวุธอ่ะ มันตรงไหมวะ มันแบบมันจะเท่ากันไหมอย่างขนาด lightsaber ยังทีเดียวซอมบี้ยังตายเลยนะ เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาลอง test ไปพร้อมกันไหมว่าปืนไหนหรืออาวุธไหนจะรุนแรงที่สุดนะ โอเค ใครสงสัยก็ตามกันมาได้เลยฮะ มาเริ่มที่มีดก่อนเลยปะทีนี้ละหาเหยื่อละ ผมนั้นคิดว่าเหยื่อจะ ไม่เหยื่อไม่ใช่ตัวนี้ แกไม่ใช่เหยื่อนะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย มาทีนี้เจอเหยื่อของเราแล้ว มาดูกันว่าจะกี่ทีกันมีดอันนี้ ผมจะแทงจ้วงแทงนะ 1 2 เดี๋ยว 3 4 5 6 7 8 โอเค อันนี้8ทีตาย งั้นลองนี่อันนี้คือมีดของคริสใช่ไหมมา เฮ้ยโอ้ เฮ้ย ไอ้มีดนี่ดี2ทีเท่านั้น ผมบอกเลย จริงเหรอ2ทีจริงเหรอ test อีกทีได้ไหม เฮ้ย2ทีจริงว่ะ2ทีจริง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  เฮ้ยที่เป็นของดี ทีนี้ลอง lightsaber ทำไม lightsaber มันเป็นสองข้างแล้วผมแม่งใช้ได้ข้างเดียววะ เนี่ย มันเป็นข้างเดียวนี่โฮ aim to activate double blade mode เฮ้ยจริงดิ เฮ้ย เฮ้ย double blade mode เฮ้ยผมต้อง test ทำไมมันชอบมาตามผมจังวะ คนก็เลยหา เฮ้ยชิบเอาฟึบเอาฟึบโอ้โห double blade เฮ้ย ว่า นี่มันของดีแล้วมัน turn off double blade mode ยังไง ไม่รู้ <laughs> โอเค งั้นเป็นที่รู้กันแล้วว่า lightsaber แม่งโหดมาก ทีนี้มาที่อาวุธยิง ผมจะเริ่มจาก test ปืนพกก่อนแล้วกันเนาะ1 2 3 4 เพียงแค่4นัดเท่านั้น อันนี้อัปเกรดแค่2เองนะ โอเค งั้นลอง USM AI 1 2 ไอ้นี่2นัดเท่านั้น แม่งโหด งั้นลอง shotgun อ้าว shotgun อันนี้2นัดนะฮะ Shotgun ยังมีไม่ครบ งั้นไปที่WCX มาดูกัน 1 2 3 โอเค 3 นัดรู้เรื่อง ทีนี้มาดากูล 1 2เมื่อกี้ 3 โอเคเท่ากันเลย damage เท่ากันเป๊ะ งั้นก็มาที่ไอ้เจ้านี่ ไหน มาลองสิ นัดเดียวรู้เรื่องเลยฮะ <laughs> อันนี้ล่ะ Rocket Pistol อ๋อ อันนี้ใช้กระสุนปืนพกเหรอ ไม่ใช่ โอ้โห อ้าว แพ้รีวอลเวอร์ได้ไงเนี่ย เป็น rocket ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อันนี้แจม อันนี้แจมมาก อันนี้แจมมาก
See, there you are.
โอ้โห คุณแม่ยังชะงักอะโอเคฮะ มาถึงตรงนี้นะ ผมอยากจะขอสอบถามทุกคนหน่อยฮะว่ามีอาวุธหรือมีอะไรอยากจะให้ผมลองใช้บ้างไหม ถ้ามีฝากคอมเมนต์บอกกันข้างใต้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำมาให้เป็นคลิปพิเศษเลยนะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ทุกคนดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ